เนื่องด้วยวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีเป็น วันนวมินทรมหาราช ข้าพระพุทธเจ้า นายกองโท รัฐพงษ์ รุ่งธนศักดิ์ นายอำเภอเขมราฐ พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ผู้บริหารสถาบันการศึกษา ผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พนักงานรัฐวิสาหกิจ สมาชิกเหล่ากาชาดอำเภอเขมราฐ สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยอำเภอเขมราฐ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนชาวอำเภอเขมราฐทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกัน ณ ที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา 70 ปี แห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปวงพสกนิกรใต้ร่มพระบารมี ทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตา ที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย กำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานา หน่วยงานภูมิภาคอื่นก็เช่นวช พัฒนาชุมชนเกษตรอำเภอปศุสัตว์สาธารณสุขอะไรเนี่ย อยู่โรงพยาบาลก็สังกัดส่วนกลางนี่ท่านรัฐมนตรีทราบดีอยู่แล้วแหละไม่ได้จำเป็นต้องบอกเรา เวลามีงานในพื้นที่ ผมจะใช้คำว่าพวกเราก็อยู่ทำงานพื้นที่เดียวกันก็ต้องช่วยกันตลอดนะช่วยกันตลอดทุกงาน นะครับไม่ได้แยกว่า ตัวเองสังกัดหน่วยไหนหน่วยไหนเพราะว่า ไอ้สิ่งสังกัด นะ การบังคับบัญชาก็นายอำเภอก็ไม่ได้สั่งบังคับบัญชาได้ทุกหน่วยหรอกนะ เพราะว่าท่านก็มีผู้บัญชาโดยตรงอยู่แล้วเพราะว่า